คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับอยากจะชมเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับในงวดวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับของหวยลาวพัฒนาแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็มาลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผมกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม สามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง ปุริยสยสังมหาปุริยสยสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาธิปติยายนะสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัตติหนตุมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญนะครับสาธุ ครับผมเลขธูปก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับแอดมินก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินเข้าไปดูได้นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางเลขธูปนะครับหลวงปู่ทวดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องท่านมีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับขอให้มีความโชคดีขอให้เข้าสามตัวตรงนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ